สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นดวงความรักของคนโสดสนิทนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ยินดีต้อนรับด้วยสำหรับชาวสองนะคะ ใครที่ชอบนะคะ คุณราศีกันย์นะคะ เข้ามาส่องดวงคุณกันที่ยังโสดอยู่นะคะ มาดูทิศทางนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง การเปิดไพ่ตรงนี้นะคะ จะเปิด เป็นพลังงานทั่วไปนะคะ เพราะว่า คู่กรณีนะคะ ยังไม่มีแบบชัดเจนเนาะ วันนี้อ่านดวงให้แต่เช้าแสงน้อยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ มันอาจจะดูมืดๆนิดนึง พลังงานนะคะ มี ไพ่ดีๆขึ้นมานะคะ อาจจะกลับหัวบ้างเนาะ ท้ายสำรับเป็น The Hierophant นะคะ ขึ้นมากลับหัว มี The Moon ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้อาจจะมีบ้างที่คุยๆนะ แต่ มันไม่ค่อยชัดเจนอะนะคะ หรือบางคนอาจจะโดน อุปสรรคเล่นงานนะ เจอคนไม่จริงใจบ้างอะไรบ้าง คนที่ยังไม่พร้อมจะสานต่อความสัมพันธ์นะคะ เห็นได้นะ ว่ามันมีทั้ง The Moon แล้วก็ The Hierophant ที่มันยังกลับหัวนะคะก็คือคนที่ยังไม่พร้อม คนที่ยังไม่มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอ Chariot นะคะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะอยู่ไกล เป็นคนต่างชาติ หรือว่าเขากับคุณเนี่ยอาจจะมี ความคิดเห็นอะไรที่มันแตกต่างกัน ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะ สำหรับก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับก่อนเดือนมีนาคมที่มันผ่านมา คุณก็เลยยังไม่ได้สละโสด เรามาดูตรงนี้กันบ้างนะคะ สำหรับมีนาคมนี้ก็ Wheel Fortune มาแล้วแต่ยังขึ้นมากลับหัวนะคะ แล้วก็ไพ่แห่งชัยชนะหรือ The Winner ก็ขึ้นมา แต่ก็ยังกลับหัวอยู่นะคะ มีสามเหรียญที่กลับหัวด้วย ตรงนี้ไม่มองว่าตอนนี้นะ คนที่เข้ามาเนี่ยกับคุณเนี่ยสามารถจะพัฒนาได้นะคะ แต่ว่า อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ คือช่วงนี้อาจจะยังคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ หรือว่ามีคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะปิดกั้น เอ่อ ไม่ค่อยสื่อสารอารมณ์ความรู้สึก หรือเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดกันมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็เลยทำให้ยังไม่ได้ลงเอยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย Wheel Fortune แล้วก็หกคทาเป็นไพ่ที่ดีมากๆ อนาคตไม่แน่เหมือนกันว่าดวงนะคะ โชคเนี่ยอาจจะเข้าข้างคุณนะ ทำให้แบบสามารถแบบหลุดพ้นจากช่วงเวลาที่มันอึมครึมได้อะค่ะ กับคนที่คุณรู้จักมาแล้วเนี่ยนะ อาจจะสานต่อได้ไม่แน่ หรืออาจจะหมายถึงคนใหม่ๆเลยก็ได้ที่กำลังจะเข้ามานะคะ พิชิตใจคุณ ตอนนี้มันเป็นสี่ดาบก็แปลว่ามันยังนิ่งอยู่สำหรับมีนาคม เมย์มองว่ายังไม่มีการตัดสินใจให้ commitment ใครนะคะ เนี่ยแต่ไพ่ดีก็ขึ้นมาอีกแล้วอะนะคะ The Sun ขึ้นมากับหัวมันแปลว่า เดี๋ยวมันจะสดใสขึ้นอะเอาเป็นว่าถ้าคุณเล็งใครไว้แล้วคุณปักใจแล้วเนี่ย คนนี้กับคุณสามารถมีอนาคตร่วมกันได้ สามารถจะแบบคบกันได้ แต่มันต้องให้เวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น หกเหรียญยังกลับหัวอยู่แปลว่าการให้และรับยังไม่เท่ากันนะคะ ให้เวลาอีกนิดนึงสานต่อได้สำหรับคนที่คุณปักใจแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีใครเลยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องหมายถึงอนาคตแล้วแหละ เดี๋ยวจะมีคนที่เป็น the winner นะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็คนคนนี้จะสามารถทำให้คุณมีความสุขได้ มีการให้และรับที่เท่ากันนะคะ แค่เดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะดูนิ่งๆไปหน่อยนะคะ ก็ต้องอยู่โสดๆไปก่อนนะ แต่เราก็ต้องเอ่อมีความสุขนะคะกับตัวเองนะคะ กับสถานะตัวเองตอนนี้เนาะ แล้วก็สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วสำหรับใครที่อยากมีแฟนนะคะ อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเมย์เช็คพลังงาน Romance Angel ให้เพิ่มเติมนะคะ Getting to know each other นะคะ True love นะ Stay optimistic about your love life นะคะ อย่างที่บอกเลยว่า คนที่เล็งๆกันไว้ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจมี commitment เลยในเดือนมีนาคม แต่ว่าคุณจะรู้จักกันมากขึ้น มันเป็นรักแท้นะ ถ้าเกิดว่าจะสานต่อคนนี้จริงๆเป็นไปได้นะคะ มันเป็นความรักที่จริงใจ แล้วก็ stay optimistic about your love life ก็แปลว่าให้มองความรักในแง่บวกนะคะ มีความหวังอยู่นะ ถ้าใครไม่มีใครเลยก็อย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาในชีวิตให้คุณได้เรียนรู้ แล้วก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกันได้นะคะ ในอนาคตอะนะคะ เดี๋ยวเราดูคำแนะนำเพิ่มเติม No นะคะ ห้ามคิดลบนะคะ ในความสัมพันธ์นะ ไม่ negative นะคะ มี look for sign นะคะ พยายามเชื่อในลางสังหรณ์ที่จักรวาลส่งมาให้นะคะ จักรวาลสื่อสารกับคุณนะคะ แล้วก็ตัดสินใจได้เลยตามลางสังหรณ์ตรงนั้น แล้วก็ no need to worry นะคะ ก็ขึ้นมาคู่กับ no นั่นแหละ ไม่มีอะไรต้องไป worry นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังสานต่อกันไม่ได้ ไม่ได้ได้สถานะนะคะ จากคนที่คุณเล็งเอาไว้ แต่อนาคตมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันนะคะ อันนี้ก็ตอกย้ำเรื่องของโอกาส แล้วถ้าใครยังไม่มีใครเลยก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ เร็วๆนี้แหละนะ ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ แล้วก็คิดลบกับตัวเอง วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวกันแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ยังไงเมย์ฝากนะคะ ร้านหินของเมย์ด้วยนะคะ ใครสนใจหินมงคลนะคะ เสริมดวงความรักการงานการเงินติดต่อได้เลยนะคะ ไลน์ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ